เคยสงสัยกันไหมครับว่าการนอนหลับเนี่ยมันมีความมากกว่าแค่การพักผ่อนหรือเปล่า ในการนำเสนอข้อมูลชุดนี้ เราจะมาสำรวจแนวคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับการพักผ่อนกันครับ ที่ผมว่านะ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเตียงนอนไปเลยก็ได้ เอาล่ะครับ เริ่มกันด้วยคำพูดที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ ดรดีพักโชปราเขามองว่าการนอนไม่ใช่แค่การพักผ่อนธรรมดาธรรมดา แต่มันคือประตู ประตูที่เปิดไปสู่การฟื้นฟูร่างกาย เปิดไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือกระทั่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเลยทีเดียว เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ แต่พอเราหันกลับมาดูโลกความเป็นจริง โอ้โห สถานการณ์นี้น่าเป็นห่วงเลยครับ ข้อมูลจากแกลลบโพลเขาชี้ให้เห็นชัดๆ เลยว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยนอนกันไม่ค่อยพอ โดยเฉพาะกลุ่มมิเลเนียลมีแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่รู้สึกว่าได้พักผ่อนเต็มที่ ส่วนกลุ่มที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็แค่ครึ่งๆนะครับ นี่แหละครับคือวิกฤตการนอนหลับของยุคเราจริง ๆ แล้วไอ้วิกฤตที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ทำไมหลาย ๆ คนถึงรู้สึกเหนื่อย สมองตื้อ หงุดหงิดง่ายจัง ส่วนแรกนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ความรู้สึกตอนเช้าสองแบบที่มันต่างกันสุดขั้วเลย วันที่นอนไม่ดีเนี่ย ตื่นมาก็จะหงุดหงิด สมองเบลอๆ คิดวนเวียนแต่เรื่องเครียดๆใช่ไหมครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราได้นอนหลับอย่างมีคุณภาพ หรือที่เขาเรียกว่า awaken sleep เนี่ย เราจะตื่นมาแบบสดชื่น ผ่อนคลาย มีพลังพร้อมบวกกับทุกเรื่องเลย เห็นไหมครับว่าคุณภาพการนอนมันสำคัญกับชีวิตเราขนาดไหน คำพูดนี้มันใช่เลยครับ มันสรุปแก่นของปัญหาได้ดีมากจริง ๆ คือถ้าใจเรามันวุ่นวายฟุ้งซ่านเนี่ยนะ หมอนที่เราหนุนมันก็ไม่มีทางสงบสุขได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นการจะแก้ปัญหาเรื่องการนอนเนี่ย มันต้องเริ่มจากการจัดการที่ใจของเราก่อนเลย โอเค เรารู้ปัญหาแล้ว แล้วทางออกล่ะ นี่แหละครับที่เราจะคุยกันต่อ เราจะมาทำความรู้จักกับปรัชญาใหม่ที่เรียกว่า การนอนหลับอย่างตื่นรู้ ซึ่งเป็นมุมมองใหม่เอี่ยม ที่จะช่วยให้เราได้พักผ่อนกันอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ครับ หัวใจของ Awaken Sleep เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการกินยาหรืออาหารเสริมเพื่อให้หลับนะครับ แต่มันคือการกลับไปแก้ที่ต้นตอของปัญหาเลย เป็นการเอาภูมิปัญญาโบราณอย่างศาสตร์อายุรเวทมาผสมผสานกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อปรับสมดุลจากข้างในให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน เอาละครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันแล้ว แล้วเราจะเอาแนวคิดนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง ส่วนนี้เราจะมาดูขั้นตอนง่าย ๆ ที่สามารถเริ่มทำได้เลย คืนนี้เลยครับ เทคนิคนี้เจ๋งมากเลยครับ เขาเปรียบเหมือนการทำสวนในสมองเราเลยนะ เรียกว่าสวนแห่งการจดบันทึก เริ่มจากถอนวัชพืชครับ ก็คือเขียนเรื่องเครียดๆ เรื่องกังวลใจทั้งหมดทิ้งไปซะ ต่อมาหว่านเมล็ดพันธุ์ด้วยการเขียนสิ่งดีๆ ที่เราตั้งใจจะทำลงไป สาม อย่าง และสุดท้ายรดน้ำครับ ด้วยการเขียนขอบคุณ สาม สิ่งในชีวิต มันเป็นวิธีเคลียร์สมองที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีเคล็ดลับอื่น ๆ ที่ช่วยได้อีก อย่างเช่น ก่อนนอน พยายามหลีกเลี่ยงการดูทีวี หรือไถมือถือดูข่าวเครียดๆนะครับ ลองเปลี่ยนไปทำอะไรที่ผ่อนคลายดีกว่า เช่น อาบน้ำอุ่น หรือจะลองนวดเท้าด้วยน้ำมันอุ่นๆ ตามหลักอายุรเวทก็ได้นะ เขาเชื่อว่าเท้าเราเนี่ยเชื่อมกับดวงตา การนวดเท้าเลยเหมือนช่วยพักสายตาที่จ้องจอมาทั้งวันได้ด้วย ทีนี้การนอนหลับมันไม่ได้มีดีแค่เรื่องพักผ่อนร่างกายนะครับ จริงๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกเยอะเลย นั่นก็คือมันสามารถปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์และศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราได้ด้วย เรื่องนี้อาจจะฟังดูน่าทึ่งนะครับ แต่มีตัวอย่างจริง ๆ ที่พิสูจน์เรื่องนี้ด้วย และนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าหนึ่งในการค้นพบทางเคมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่างโครงสร้างโมเลกุลของเบนซีนเนี่ยมันมาจากความฝัน นักวิทยาศาสตร์ฝันเห็นภาพแล้วก็ตื่นมาไขปริศนาได้สำเร็จ นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า พอจิตใจเราได้พักผ่อนเต็มที่แล้วเนี่ย มันสามารถสร้างสรรค์อะไรที่น่าทึ่งได้ขนาดไหน แล้วไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะครับ มีอีกเพียบเลย อย่างเพลงในตำนาน Yesterday ของ The Beatles พอลแมคคาร์ทนีย์ก็ได้ทำนองมาจากในฝันเหมือนกัน หรือการค้นพบโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ที่เป็นรูปเกลียวคู่ ก็มาจากความฝันเห็นงูสองตัวพันกัน แม้แต่ตารางธาตุที่เราเรียนกันมา ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากความฝันเหมือนกันครับ เห็นไหมครับว่าการนอนเนี่ยมันคือบ่อเกิดของไอเดียดีๆ จริง ๆ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับ ว่าถ้าจริง ๆ แล้ว การนอนหลับไม่ใช่การปิดสวิตช์ให้ร่างกายหยุดทำงาน แต่เป็นการเปิดสวิตช์เพื่อปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราล่ะ นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการนอนหลับอย่างตื่นรู้ ที่เราได้มาสำรวจกันในครั้งนี้